Good morning ตอนนี้เกือบสิบโมงเช้าแล้วนะ แล้วก็ เราอยู่ที่มูอิรอนนะ แล้วเมื่อวานนี่เราก็มาถึงนี่ตอนเย็นนะกับ เราขับ เอ็ม ซี Hammer นะ แล้ววันนี้เราจะขับอีก ประมาณแปดร้อยกิโลเมตรนะ ไปถึง Tromsø แล้วก็เราก็จะเริ่มเช้าหน่อยเพราะว่า มันต้องผ่านเรืออะไรต้องผ่านอุโมงค์ที่หนึ่งที่มันจะปิด กลางวันแล้วมันปิดมันปิดมันมีช่วงปิดเดี๋ยวจะให้ดูนะเป็นยังไงแต่ว่า โอเคแล้วก็ผมก็ได้ชาร์จ เอ็ม ซี Hammer ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เราก็ได้อุ่นอุ่นเครื่องอุ่นรถอุ่นแบตเตอรี่อะไรหมดแล้วนะเตรียมตัวจะไป ที่นี่ก็โรงแรมนี่ก็สบายดีนะเงียบดีอยู่ในเมืองแต่ว่าเงียบสบายดีแล้วเราก็ ไม่ได้กินอาหารเช้าแล้วนะช่างมัน skip อาหารเช้า เดี๋ยวตุย โอ้โหเนี่ยมันมีหิมะตกนะ นิดหน่อย อืมบนหลังคานะมีหิมะแล้วก็ที่พื้นก็มีหิมะนั่นเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอย่างนี้นะ ผมเคยอยู่ที่เมืองนี่มุยรอนนะตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนะเมื่อก่อนนะตอนเป็นเด็กนะ ไม่รู้ว่า มันจะขับยากไหมถ้าฝนถ้าหิมะตก แต่คิดว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าที่นี่เขาจะเอาเกลือโรยถนนนั่นนะมันก็จะหิมะมันก็จะละลายหมดมันจะแฉะใช่รถจะเปื้อนอีกแล้ว <laughs> เออแต่ว่าตอน ประมาณหลังจากบ่ายสามวันนี้นะบ่ายสามหรือว่าสี่โมงนะเราไปถึงนอร์เวย์มันจะ อากาศเคลียร์อากาศดีหน่อย ที่นี่นี่อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ Supercharger Studio แล้วนะ แล้วก็ที่นี่ลบสององศาแล้วก็มีลมด้วย หนาวมากเลย แล้วก็ผมก็กะแล้วว่าเราต้องเข้าน้ำเราก็เข้าน้ำที่นี่ แล้วก็ชาร์จรถ นะ ผมก็จะบอกตลอดนะต้อง A B C always be charging ตอนจอดที่ไหนก็น่าจะชาร์จรถ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องชาร์จรถอยู่แล้วเราก็ทำอย่างอื่นได้ แล้วก็อู้ โอเค เนี่ยผมเพิ่งจะล้างรถเมื่อวานนะ ตอนนี้เปื้อนอีกแล้วอ่ะเฮ้ <laughs> เออโอเค เดี๋ยวจะเข้าไปในรถก็ดูให้ดูว่าเราจะไปที่ไหนนะ ในตอนนี้นะเราชาร์จไม่ค่อยเร็วนะ ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์เพราะแบตเตอรี่มันใกล้จะเต็มแล้วก็ แบตเตอรี่มันไม่ค่อยร้อนก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขับไปอีกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเลยไปที่อินฮอลแล้วก็ต้องชาร์จอีกทีหนึ่งที่นั่น มันต้องใช้เวลาเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งเลยนะ แล้วก็ จากมุยรอนมาที่นี่ก็ใช้ตั้ง สองร้อยยี่สิบ วัตต์ต่อกิโลเมตร แต่ว่า เราขับเร็วนะ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ย เกือบ ร้อยเลยเท่าไหร่นะประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็พร้อมไปแล้ว นี่เรามาถึง Supercharger ที่ Innhavet แล้วนะ แล้วก็ จากนี่ไปนะ ตอนเราไปทางเหนือ เราต้องนั่งเรือไปข้ามไป มันมีสองทางนะ ทั้งสองทางมันมันมันก็ต้องเราต้องนั่งเรือนะ แล้วก็ถ้าเราไปทางเหนือไปบุงเนสนะเราต้องรีบไปที่จริงแล้วน่าจะไปตั้ง ห้า นาทีก่อนแล้วอะแล้วเราก็จะไปทันเรือนั่นนะแต่ว่าผมไม่อยากจะรีบอีก option คือ ไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ ที่ผมจะเลือกกันนะ เราก็มีเวลาชาร์จนี่เองตั้ง สี่สิบห้า นาทีเลยอะ เอ่อ ผมก็เลือก option สองแล้วนะเราไม่ต้องรีบไปหรอกแล้วยังไงเราก็ต้องชาร์จอยู่ดีเราก็ ชาร์จที่ Supercharger ที่นี่ก็ได้ แล้วก็ที่นี่ก็เร็วดีนะ เมื่อกี้นี่ได้ตั้ง ร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ แล้ว ที่นี่ก็มี Supercharger หก อันเลยสบายดีเลยเนี่ยอืมแล้วก็ฝั่งนี้ก็มี fast charger ของ Ford แต่มันนี่เป็นแค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ผมก็สังเกตนะว่า หน้าร้อนนี้อ่ะ ตอน ตอนเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับโคโรนา รัฐบาลเขาก็แนะนำไม่ให้แบบแนะนำ ให้คนนอร์เวย์อยู่นอร์เวย์ไม่ต้องไปต่างประเทศนะแล้วก็หลายคนนะนะโคตรหลายคนเลยเขาก็ไปเที่ยวลูฟุตไปเที่ยวทางเหนือกันหมดเลยอะ ลูฟุตทรูบเซหรือว่าที่อื่นนะแล้วก็ คิดดูสิ เทสลา มันเลิศแค่ไหนอะ มีหกอันแล้วก็ทุกที่นี่หรือว่ามันที่มันแชร์กันนะสองอันสองอันได้ร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ก็อย่างน้อยก็เป็นคนละเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์แล้วถ้า ไม่มีใครใช้ก็ได้ตั้งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์แต่ว่าที่นี่อ่ะมีแค่ สองคูณห้าสิบกิโลวัตต์ <laughs> เอ่อถ้าเป็น เอ่อ Hyundai Ioniq Kona e-tron เอ่อ e-Niro อะไร Leaf อะไรก็ต้องมาแย่งกันชาร์จที่นี่หมดเลย แล้วก็ผมก็ได้ยินนะว่า หน้าร้อนเนี่ยมีคิวยาวมากเลยเป็นชั่วโมงเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีให้เลือก แล้วก็มันไม่ได้เร็วเท่าเทสลานะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าใครต้องการขับไกลแล้วก็ไม่อยากจะรอนาน ก็มันก็มี option เดียวแหละเทสลา คืนนี้เราได้อยู่นี่ เอ่อเกือบสี่สิบนาทีแล้วนะแล้วปกติเราไม่ต้องชาร์จนานขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพอดีว่า เราติดอยู่นี่อยู่แล้วมันไปไหนไม่ได้เพราะว่าเราต้องรอเรือก็ ปกติผมก็จะชาร์จแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เหมือนคุณเคยเห็นตอนเราไปเที่ยวที่อื่นนั่นแหละใช่ไหมหรือว่าโดยเฉพาะตอนผมไปคนเดียว แล้วก็ โอเค แล้วเนี่ย จะดูอะไรอย่างนั้นมันแปลกนะเนี่ยโอเค เทสลานะเราก็ห่างกันอันนี้เป็น social distancing นะแล้วก็ที่นี่นะก็มีที่ปันเลอะเลยนะที่จอดรถเนี่ยกว้างมากเลย เนี่ยกว้างมากเลยนะ แล้วก็ อันนี้เป็นหลังโรงแรมนะ ฝั่งนี้อันนี้มันเป็นร้านอาหารนั่นนะก็มีที่เยอะแยะเลยนะ แล้วก็ทำไม มันมีผู้หญิงคนหนึ่ง มาจอด ติดกับเราเลยฮะ <laughs> ไม่เข้าใจนะ แต่ว่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะตอนนี้เตรียมตัวไปได้แล้วเรายังมีเวลาอีกเยอะแต่ว่าก็ ไม่รู้ทำอะไรก็ไปก็ได้เนี่ยดูภูเขาสิฮะ สวยไหม มันเริ่มมีหิมะแล้วนะบนสุดนะเพราะว่าข้างบนนี่มันจะหนาวกว่าข้างล่างข้างล่างนี่กลางวันมันก็หิมะก็อาจจะละลายแต่ว่าข้างบนเริ่มมีหิมะแล้ว วันนี้เรามาถึง Supercharger ที่แซตโมนนะ ที่นี่ลบหกองศา หนาวมาก แล้วก็ รถมันชาร์จไม่ค่อยเร็วเพราะว่าแบตเตอรี่มันเต็มหน่อยแล้วก็มันก็ไม่ค่อยร้อนนะแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราจะไปกินอาหารที่นี่ตอนแรกเรากะว่าจะไปกินอาหารอีกที่หนึ่งแต่ว่าเขาปิด ก็ ที่นี่ก็ใช้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไป เออเราก็จอดนี่แหละ แล้วก็ปัญหาคือเราไม่มีที่ชาร์จที่เราจะพัก ก็ช่างมันเราก็ต้องชาร์จเต็มๆหน่อยชาร์จถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ อันนี้ก็มีมี Supercharger หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันแล้วก็มี ห้าสิบ กิโลวัตต์อีกสองอัน แล้วโอเค นี่เราจะไป อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะ แอมเรียกเรียกแล้วโอเคไปไปโอเค ฮู้ ฮู้หนาวหนาว หิวข้าวอ่ะ หนาว โอเคเฮ้ยเราต้องไปทางไหนเนี่ย งงเลยคิดว่าคิดว่าทางนี้มั้งเราต้องไปใต้ใต้ ถนนนี่แหละ นี่มาถึงร้าน Thai แล้วเดี๋ยวก็จะปิดอีกครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะปิดครัวอีกครึ่งชั่วโมงนะ คิดว่านั่งกินได้นะนะ ฮะ Thai มาร์ทซูชิเฮ้ยนั่น ไม่ไม่รู้มันมันอาจจะเป็นคนเวียดนามไม่รู้เป็นคน Thai ไหม โอเค มาถึงร้านอาหารแล้วนะ มันเป็นร้านอาหาร Thai Thai จริงๆเลย ก็ดีแล้วก็ นี่ลดไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เช็คดูนะเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เร็วนะแต่ว่าเราต้องเติมถึงสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืมถ้าจริงถ้าจะให้ดีแล้วน่าจะมี summon ให้มันถอดปลั๊กเองแล้วก็ขับมาที่นี่ <laughs> ไม่รู้ในอนาคตจะมีไหม แต่ว่าช่วงนี้นี่มืดเร็วแล้วเนี่ยอันนี้ หกโมงหกโมงกว่านะหกโมงครึ่งก็มืดแล้วที่นี่ แล้วก็มันยังไม่ถึงหน้าหนาวนะถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ เดือนธันวานี่ บ่ายสามก็มืดแล้วทางเหนือนี่นะ แค่อาหารมาแล้วนะอันนี้เป็นผัดขิงนะ แล้วก็โอ้ใส่พริกด้วยเนี่ยไม่รู้เผ็ดไหมผัดขิงใส่พริกด้วย ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า
เอามาให้เอ็มก็ได้นะ
อ๋อโอเคแล้วอันนี้เป็นผัด Thai อืม โอ้โหตัวพริกใส่เนี่ย เผ็ดไหมเนี่ย
คนยาก
อืมอืม โอ้เผ็ด อ่ะกินเสร็จแล้วนะ แล้วก็ รถก็ชาร์จเกือบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยชาร์จเยอะมากเลยอ่ะเพราะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปหารถ ที่นี่อ่ะเนี่ยควันออกจากปากกันนะฮะ
หนาวมาก
<laughs> เฮ้ยทางเหนือเนี่ยนะเนี่ย ที่ร้านอาหารนั่นนะป้านั้นเขาบอกว่า ตอนเขามาถึงนอร์เวย์นะเขาเจอลบยี่สิบห้าองศา <laughs> ที่
ลบยี่สิบห้านี่หนาวมากๆเลยอะ
ใช่แล้วก็หิมะเยอะมากเลยแถวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันนะ เรามาถึง Tromsø นะแล้วตอนนี้เราก็ตรงมาที่ hytte แล้วนะเราไม่ไปในเมืองอะไรแล้วมันเราก็เริ่มดึกเราต้องเดินทางแล้วนะแล้วก็ที่นี่นะมันเป็น camping แล้ว ผมเลือก hytte แบบนี้นะ มันมีหลายแบบนะหลายสไตล์มันจะมีสไตล์ traditional ที่เป็นสีแดงแต่ว่าเราก็เลือกสไตล์ modern ฝั่งโน้นนี่มันจะเป็นสำหรับ camping เขาก็จะมี camping อะไรนะรถพ่วงอะไร แล้วก็นี่ก็มี reception อยู่นะ นี่มีแม่น้ำด้วยไหลมาใกล้ๆนี่นะ แล้วก็ เราก็เลือก hytte อย่างนี้มันเป็นสามสิบห้าตารางเมตรราคาคืนละพัน ประมาณ พันสี่ร้อย นะ แล้วก็ กว้างดีเดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูว่าเป็นยังไงเนี่ย มันก็ดู ดูดีหน่อยนะ แบบนี้สไตล์แบบนี้ มีโซฟาด้วยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มี ทีวีด้วย แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวด้วยสำหรับสี่คน มีห้องครัวอะไร ไมโครเวฟกาต้มน้ำทำกาแฟ มีกระทะมีหม้ออะไรมี จะจะปิ้งขนมปัง นี่มีตู้เย็นด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเออทำน้ำร้อน แล้วก็มีจานมีอะไรแก้วอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยนะถ้าเราจะกินอะไรนะก็ ก็สะดวกนะอันนี้เป็นอะไรนะ อุ๊ปส์อุ๊ปส์ โอเคแล้วก็อันนี้ ห้องน้ำเป็นอย่างนี้ โอเคมันมันอาจจะไม่ได้ดูไฮโซมากนะถ้าเทียบกับโรงแรมแต่ว่าก็ใช้ได้มันก็สะอาดดีนะ กว้างดี แล้วก็ ห้องนอนนี่เป็นอย่างนี้ โอ้ แล้วก็มี ฝั่งนี้นี่ก็ เห็นข้างนอกด้วย เนี่ย มันมีฮิตแต่อันอื่นด้วยอ่ะ หลายอันนะนะแถวนี้อ่ะ แล้วก็ปิด เมนี่ปิดได้ แล้วก็โอเคก็ดีนะเนี่ย มัน อยู่สบายดีหน่อยไม่ไม่ได้แคบมันมีนะ เอ่อถ้าเป็นโรงแรมหรือว่าอะไรห้องมันจะแคบหน่อยแล้วบางทีเราก็อาจจะอยากจะซื้ออะไรมากินที่บ้าน เอ่อก็อย่างนี้อ่ะดีแล้ว ก็ตอนนี้นะเรากะว่าจะอยู่นี่สามคืนเพราะว่าตอนแรกเราบึกเจ็ดคืนแต่ว่า เห็นว่าอากาศไม่ดีพยากรณ์อากาศไม่ดีก็ ตัดไปเป็นสามคืนก็หวังว่าเราจะเห็นแสงเหนือนะ แต่ว่าวันนี้นี่ก็เดี๋ยวจะขนของอะไรเข้ามานะจากรถแล้วก็จะชิลแล้วไม่ออกไปในเมืองเลยหรอก จะพักผ่อนหน่อยพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องตื่นเช้า ก็อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำ vlog อีกนะตอนอยู่ Tromsø โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็พอเข้าปากกันไหม สวัสดีครับ